การเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย คือขั้นตอน
การเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยของเรานะคะ เราเข้ารอบที่สามรอบ admission การเตรียมตัวของเราก็คือเราอ่านหนังสือเยอะๆให้ทุกคนแบบอ่านหนังสือเยอะๆ พยายามทำข้อสอบเก่าๆโจทย์เก่าๆหลายๆปีที่ผ่านมา ฝึกไปฝึกฝึกทุกวัน แล้วก็พยายามที่จะ อ่าทำให้มันคุ้นเคยหรือคุ้นชินกันบ้าง แล้วก็วางแผนดีๆ นี่คือสำคัญเลยก็คือการวางแผนดีๆ ควรที่จะมีแผนสำรอง แผนสองแผนสามไปด้วย เพราะว่าคะแนนที่ออกมาที่เราสอบไปอาจจะไม่ได้ตามเป้าที่เรากำหนด อาจจะไม่ได้ตรงกับคณะที่เราอยากได้ แล้วก็ควรมีแผนสำรองไว้ อาจจะบางคนก็แบบ เอ่อมีแผนสำรองคือเอกชนงี้ก็ได้ ถ้าคะแนนน้อยจริงๆ ไม่สามารถยื่นคณะที่ หรือ ยื่นยื่นคะแนนยื่นคณะมหาลัยที่เราอยากได้ก็คือ การมีแผนสำรองดีที่สุดค่ะ ก็อ่านหนังสือเยอะๆสำหรับเราก็คือการอ่านหนังสือการจำข้อสอบเก่าๆนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเข้าคณะไหนมหาลัยไหน แล้วก็ควรหาข้อมูลดีๆ เช่นเอ่อ เกณฑ์คะแนนในการใช้เข้า แล้วก็เอ่อเราอาจจะหารุ่นพี่ในคณะที่เราสนใจปรึกษาก็ดี แล้วก็หาตัวเองให้เจอ มีเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วก็ วางแผนดีๆ อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ สำหรับเราก็จะประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือ อันดับแรกเราต้องค้นหาตัวเองก่อนว่าเราอยากเข้าคณะอะไร อยากเรียนอะไรนะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายว่าตัวเองอยากเข้าคณะนั้น เราก็ต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือหรือว่าติวนะคะ น้องๆจะต้องมีการจัดตารางการอ่านหนังสือให้พร้อม โดยควรจัดตารางอ่านหนังสือตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อาจจะตั้งแต่ เปิดเทอมม หก และควรวางแผนอ่านหนังสือให้จบภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ไม่ใช่จบในแค่คืนก่อนสอบนะคะ นอกจากเนื้อหาที่เราควรอ่านให้จบใน หนึ่งถึงสอง เดือนแล้ว การทำข้อสอบก็สำคัญเช่นกันนะคะ ก็คือ โดยการทำโจทย์ไปพร้อมกับการอ่านหนังสือ หรือทำในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่เหลือจากการอ่านเนื้อหาก็ได้นะคะ แต่ต้องทำเพราะว่าการทำโจทย์นั้นจะเป็นเหมือนการลงสนามจริงหลังจากที่เราอ่านเนื้อหามาอย่างพร้อมแล้วนะคะ เพื่อที่จะประเมินว่า เราบกพร่องตรงจุดไหน หรือจริงๆแล้วเราอ่านมา เราอ่านมานั้นสามารถนำมาใช้ในการทำข้อสอบได้ ดีแค่ไหนนะคะ จะได้ไปปรับปรุงกันต่อไปค่ะ
การเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ คือขั้นตอนแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบคณะอะไร ชอบสาขาอะไร แล้วก็มีมอที่เราสนใจมอไหนบ้างนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สองก็คือเราจะต้องไปศึกษาว่ามอเนี้ย นะคะ ที่เราจะเข้าเนี่ยสาขานี้ที่เราจะเข้าเนี่ยเขาใช้คะแนนอะไร เช่น สมมติว่าจะเข้าเศรษฐศาสตร์ เราต้องรู้ว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยใช้คะแนน ที แพท กี่เปอร์เซ็นต์ ที แกต กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราจะได้เตรียมตัวถูก ส่วนอันอันขั้นตอนที่สามนะคะ คือพอเรารู้ว่าเราจะต้องเข้าคณะอะไรใช่ไหมคะ เราก็ต้องวางแผนการอ่านหนังสือของเรา เช่น ถ้าสมมติว่าคนที่มีเวลาเยอะ เราก็จะแบ่งว่า เอ้ย วันนี้อ่านหนึ่งบท วันนี้อ่านอีกหนึ่งบท วันนี้อ่านอีกหนึ่งบท ไปเรื่อยๆ ถ้าใครที่แบบว่ามีเวลาไม่เยอะ เดี๋ยวเวลาน้อย เราก็จะแบ่งแบบว่าอ่านหนังสือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นทำโจทย์นะคะ เน้นทำโจทย์เยอะๆ จะช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ